สวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ้าว วันนี้ก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เนาะอากาศช่วงนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะคะ
พายุฤดูร้อนฮะ
แต่ว่าตอนนี้ก็คืออยู่ในสถานการณ์ช่วงเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างความเจ็บป่วยก็มาเยือนแต่ว่าถ้าแบบเป็นความเจ็บป่วยว่าด้วยเรื่องของดินฟ้าอากาศหรือว่าโควิดที่ระบาดอยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่เราจะสามารถระมัดระวังได้แต่สิ่งที่เราจะพูดวันนี้นี่คือเขาเรียกว่ามันเป็นความพลั้งเผลอ
อืม ใช่
ความพลั้งเผลอที่จะเรียกว่าประมาทก็ไม่เชิงแต่เขาต้องใช้คำว่าพลั้งเผลอมากกว่ามันเป็นอุบัติเหตุคือไม่มีใครอยากให้เกิดแต่มันเกิด
อืม ฮะ
คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักแสดงอาวุโสของเราคนหนึ่งเป็นนักแสดงตลกอารมณ์ดีณนงได้ข่าวแล้วใช่ไหม
อ่า อ๋อสามน้าสามน้านะครับ
สามน้าของเราเนี่ยนะคะน้าโย่งน้านงน้าพวง
อ่า
ใช่ไหมสามน้าที่ตอนที่เป็นข่าวเนี่ยทุกคนตกใจมากน้าโย่งแกพูดง่ายๆว่าแกสติเสียแกแบบว่าท่านนึกถึงแกโอ๊ยฉันจะตายแล้วอารมณ์แกจะต้องประมาณว่าไอ้นงมึงอย่าตายหนาประมาณเสียง
อ่า อืม อ่า ตะเลิดตะเลิดเลย
เหนิด ตะเลิดมาเลยก็คือ
ทำไมฮะเรื่องเรื่องมันเป็นยังไงครับเล่า
เรื่องของเรื่องก็คือน้านงหยิบขวดน้ำยาล้างเครื่องเงิน
เครื่องเงิน
เออเนี่ยเครื่องเงินที่เราใส่อย่างเงี้ยค่ะก็คือคงจะเอามาขัดทำความสะอาดพวกเครื่องเงินไม่ว่าจะเป็นสร้อย
เอาแล้วแล้วแล้วมันมันพลั้งเผลอได้ไงครับก็ต้อง
มันพลั้งเผลอก็คือเขาบอกว่าแกเนี่ยไปเทแบ่งใส่ขวดน้ำดื่มแล้วก็คือไม่ได้แยกไว้เฉพาะที่คงไปวางรวมๆเพราะฉะนั้นพอมันใส่ขวดน้ำดื่มซึ่งสีมันก็
เหมือนน้ำใส
ใสๆมันดูไม่ออกเพราะฉะนั้นก็คือพอไปวางรวมๆเข้าแล้วไม่ได้แปะอะไรเอาไว้เนี่ยพอนานเนี่ยมีโอกาสที่จะลืมว่ามันคือน้ำยาล้างเครื่องเงินวันนั้นก็คงพลาดดื่มเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือการที่จะเก็บน้ำยาล้างเครื่องเงินหรือพวกเคมีทั้งหลายในบ้านเนี่ยนะคะมีเด็กมีผู้ใหญ่ก็ตามหรือแม้กระทั่งอย่างเงี้ยค่ะมีสัตว์เลี้ยงต้องเก็บให้พ้นจากสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยอยากรู้อยากเห็นมากคือถ้ามีอะไรแปลกๆมาจะต้องเลียต้องดมอย่างเงี้ยก็อันตรายอย่างเงี้ยก็คือเก็บใส่ลิ้นชักซักเขาเอาไม่ถึง
ครับ ครับ อืม อ่า ครับผมมีอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเพิ่งอ่านมาหยกๆเหมือนกัน
อืม
เขาบอกว่ามีคนก็โพสต์ไว้ว่าไอ้น้ำยาซักผ้าขาวอะฮะแช่แล้วก็เทในห้องน้ำแล้วตัวจะล้างห้องน้ำก็อัดน้ำยาล้างห้องน้ำไปอีกรอบหนึ่ง
สองอย่างไปผสมกัน
ผสมกัน ปรากฏว่า
ควันมันก็เป็น
กลายเป็นแก๊ส
หายใจไม่ได้สิเป็นแก๊ส
แก๊สพิษฮะ
ใช่ใช่เพราะว่านี่ในฐานะเป็นแม่บ้านเหมือนกันนะคะก็คือถ้าเวลาเอาน้ำยาล้างพื้นเนี่ยถ้าดูยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอราดไปปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นฟู่แล้วจริงๆคือไม่ว่าคนอื่นดิฉันเองเนี่ยบางทีไม่ได้อ่านฉลากที่เขามีคำเตือนว่า
อืม ครับ ฮะ
ไม่ว่าไม่ว่าเป็น ดี ดี ที อะไรกันก็คือพอราดแล้วหรือฉีดแล้วเนี่ยต้องเอาคนและสัตว์ออกจากบริเวณนั้นเป็นเวลาเท่าไหร่แต่ส่วนมากก็ราดเสร็จคุณแม่บ้านดิฉันราดเสร็จดิฉันก็จะล้างเลยใจร้อนอย่างเงี้ย
ออก อืมใช่ใช่
เพราะฉะนั้นอันตรายก็
ตอนนี้ร่างกายก็แข็งแรงดีนะครับแล้วก็แต่คุณหมอบอกว่า
ก็เป็นเป็นอุทาหรณ์นะคะตอนนี้น้านงก็ดีขึ้นแล้วนะคะแล้วก็กลับมา
ครับ
ต้องระวังเรื่องเรื่องปอดนิดนึง
เหมือนเดิมแต่เพียงแต่ว่าพออายุมากแล้วอย่างเงี้ยเข้าไปเนี่ยไม่ไม่แน่ใจว่า
อืม
หลอดลมหรือว่าระบบท่อหายใจทั้งหลายนี่ก็อาจจะเสียหายได้ก็ต้องกลับมารักษาสุขภาพ
ณณนงยังไม่เข้าที่เท่าไหร่ตามด้วยนพวงฮะสามน้า
เออเออเออขาบวม
นพวงอะไรขาบวม
ใช่
โอ้องโอชาองโอย
น่าสงสารเนาะอ๋อค่ะแต่อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเหตุเกิดจากความพลั้งเผลอเพราะฉะนั้นก็คือไม่ประมาทไม่ว่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอย่างเรื่องของโควิดก็คือไม่ประมาทกาดอย่าตกยังเตือนกันอยู่เสมอนะคะแล้วก็ในบ้านก็เช่นกันก็คือมีหลายสิ่งที่เป็นเคมีที่อยู่ในบ้านข้างตัวเราโดยที่เราไม่ได้คิดเพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือแยกตู้ปิดประเภทเพื่อความปลอดภัยค่ะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอค่ะ
<laughs> น่าสงสาร ครับ อืม อืม ครับฝากเตือนกันไว้ครับ
ค่ะ